ขอเชิญเที่ยวงาน สืบสานประเพณี ศิลปะวัฒนธรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยว งานบุญกระธูปออกพรรษา อำเภอหนองบัวแดง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตื่นตาตื่นใจ กับขบวนแห่รถบุปชาติ จากทั้ง เก้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ยิ่งใหญ่ งดงาม ตระการตา สัมผัสมนต์ขลังกับต้นกระทูบโบราณ และต้นกระทูบยักษ์ เก้า ต้น หนึ่งเดียวในโลก อธิษฐานจิตขอพรให้สมหวัง ร่วมศรัทธาไปกับการฟ้อนรำถวายพุทธบูชา แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยนางรำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิต เพลิดเพลินกับการแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงหมอลำอีสานบันเทิงศิลป์ และศิลปินก๊อปปี้โชว์ชื่อดัง มันไปกับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลกระทูบครับ การประกวด เอ็น วี ดี To be Number One Young Contest สองพันยี่สิบห้า การเต้นรำย้อนยุค และการสวดมนต์หมู่ทำนองสุรพัญญะ เลือกซื้อสินค้าพื้นบ้าน โอท็อป ผ้าทอมือลายกระทูบอันเป็นเอกลักษณ์ ด้วยศรัทธาอันแรงกล้า พี่น้องชาวหนองบัวแดง ขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานบุญกระทูบออกพรรษา ระหว่างวันที่ สาม ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ แล้วพบกันที่หนองบัวแดง